สวัสดีค่ะ Vogue Thailand มิ้ลค์-พรรษานะคะ และนี่ก็คือ What's in my bag ของมิ้ลค์ค่ะ สิ่งแรกที่มิ้ลค์จะลืมไม่ได้เลยก็คือโทรศัพท์นะคะ ซึ่งพกสองเครื่อง เครื่องหนึ่งเอาไว้แบบใช้สื่อสารส่วนเครื่องนี้เอาไว้ถ่ายรูปเล่นค่ะ แล้วก็มีกระเป๋าตังค์นะคะ เพราะว่า card holder ใส่การ์ดเยอะ <laughs> เยอะมาก ใช้คุ้มมาก แล้วก็จะมีพวกทิชชู่เปียกที่เป็นแอลกอฮอล์นะคะ มีลิปสติก แล้วก็ <laughs> หูฟังไร้สาย เอ้ย หูไร้สายอะไรล่ะ หูฟังมีสาย <laughs> แล้วก็น้ำหอมที่ขวดใหญ่มากๆ สุดท้ายนะคะก็เป็นช้อนพลาสติกค่ะ ชิ้นแรก Boston Sharing ค่ะ ซึ่งเป็นสวมที่ปิดเท้าสีฟ้าออกเขียวๆค่ะ ไอเทมชิ้นไหนของ Birkin ที่หนูชอบที่สุดก็น่าจะเป็นตัวนี้นะคะ ที่เป็น Boston Sharing นะคะ ซึ่งเป็นไอเทมแรกที่หนูได้แล้วก็ใส่สบายมากเลยค่ะ ตัวการ์ด เพราะว่าตรงนี้ก็คือใช้คุ้มมากน้องน้องบวมแล้วอะ <laughs> ก็คือถ้าหายปุ๊บโดนรูดเงินไปเลย ก็คงจะเป็นโทรศัพท์ เพราะว่าทุกอย่างอยู่ในโทรศัพท์หมดเลย ไม่ว่าจะงานหรือว่าเงินหรืออะไรก็ตามอยู่ในนี้หมดเลยค่ะ อืม ก็คืออันนี้รูปหนูกับน้องเลิฟ ช่วงที่แบบเจอช่วงแรกๆ เอ๊ะ เมื่อปีปีสองปีที่แล้ว แล้วก็มีอันนี้ที่แฟนคลับให้ค่ะ ซึ่งเป็นตัว Secret เก็บไว้ในกระเป๋า แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือสายมู <laughs> จะให้เอ่อทิชชู่เปียกที่มีแอลกอฮอล์ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เหมือนแบบไม่ว่าจะโรคหรืออะไรก็ตามบางคนไม่มีเวลาที่ต้องไปล้างมือใช่ไหมหรือว่าอันเนี้ยสำคัญที่สุดเพราะว่าเราใช้มือกับหน้ากับเผื่อหยิบอะไรกินด้วย ค่ะก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้ร่วมงานกับ Vogue อีกครั้งนึงนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีถ่ายแล้วเป็นจิวเวลรี่ครั้งนี้ก็ได้มาเป็นแบบรองเท้า ก็ชอบ Vogue อยู่แล้วด้วยสไตล์การถ่ายรูปของเขา ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขาอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบ happy เพราะว่าเราได้โพสท่าในรูปแบบที่เราชอบแล้วก็อะไรใหม่ๆด้วยค่ะ ส่วน Birkin นะคะจากที่หนูเคยได้รองเท้าคู่แรก แล้ววันนี้ได้มาร่วมงานได้ลองใส่หลาย ๆ ดีไซน์ มันทำให้หนูรู้สึกว่า เอ้ยเขามีหลาย character เหมือนกันนะ แล้วก็สามารถ matching ได้หลายลุคด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็เดี๋ยวจะมีเรื่อง Girl Rules นะคะ แล้วก็จะมีพวกอีเวนต์ที่จะต้องรอ Official แบบประกาศ ก็ขอฝากติดตามด้วยนะคะ จะพยายามแบบว่าสื่อสารกับแฟนๆเยอะๆละกัน แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามนะคะ อย่าลืม Vogue X Birkin ด้วยนะคะ